โอ้
มากันที่สาวที่ปังแบบว่าโอ้โห ไม่หยุดจริงๆเลยนะคะสี่สาว BLACKPINK นั่นเอง
ครับ อืม
คือก่อนที่เขาจะแบบว่าออก Pink Venom นี่มา
อ่าฮะ
เขาก็จะมีโปรเจกต์นะคะ Light Up the Pink ก็คือเป็นการแบบว่าสาดไฟใส่สถานที่สำคัญสำคัญต่างๆนะคะ
อ๋อ
ทั่วโลกเลยล่ะ แล้วเขาก็มีการรวบรวมโปรเจกต์นี้มาทั้งเป็น YouTube แล้วก็ในแฮชแท็กต่างๆด้วยค่ะ YG Entertainment ต้นสังกัดของ Girl Group สุดฮอต BLACKPINK ได้เปิดเผยคลิปวิดีโอรวมภาพความอลังการของแคมเปญแพร่พิษสีชมพู Light Up the Pink ซึ่งเป็นอีเวนท์ที่มีการฉายไฟสีชมพูบนสถานที่แลนด์มาร์คสำคัญทั่วโลก ทั้งในโซล เกาหลีใต้ โตเกียว เซี่ยงไฮ้ กรุงเทพ นิวยอร์ก และลอสแองเจลิส เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จของการกลับมาในครั้งนี้ ทันทีที่คลิปได้รับการเผยแพร่ออกมาไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ยอดวิวตอนนี้เนี่ยเกือบ 4 ล้านวิว ซึ่งปรากฏการณ์ไฟสีชมพูทั่วโลกนี้ สามารถดูรูปเพิ่มเติมได้ผ่าน #LightUpThePink ซึ่งเหล่า Blink ก็เริ่มแชร์ภาพสวยๆกันตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคมค่ะ นอกจากนี้ YG Entertainment ยังเซอร์ไพรส์แฟนๆ อีกครั้งด้วยการปล่อยคลิป Special Stage ของเพลง Pink Venom ออกมาให้แฟนๆ ได้ชมกันโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า ซึ่งคลิปนี้โชว์สเต็ปการเต้นให้เห็นกันอย่างชัดๆ แฟนๆ จะได้เอาไปแกะท่าเต้นตามกันได้ ตอนนี้นะคะ คลิปมียอดวิวขึ้นแรงสุดแบบฉุดไม่อยู่เพียงไม่กี่ชั่วโมง แฟนๆ ก็เข้าไปชมกันมากกว่า 13 ล้านวิวแล้วล่ะค่ะ คาดว่า YG ปล่อยคลิปนี้ออกมาเพื่อเป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่แฟนๆ จะได้ไปชมการแสดงสดครั้งแรกของ BLACKPINK กันบนเวทีประกาศรางวัล 2022 MTV Video Music Awards หรือ VMAs จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะถ่ายทอดสดให้ชมกันในช่วงเช้าวันที่ 29 สิงหาคมนี้ ตามเวลาในประเทศไทยค่ะ
อื้อหือ
เนี่ยหญิงแอบเปิดดูเมื่อกี้นี้ Light Up the Pink อย่างของประเทศไทยเราเนี่ยเขาก็ใช้ตรงจอยาวหน้าเซ็นทรัลเวิลด์
ว่ายังไงบ้าง อืม อ๋อ
ก็ทำเป็นไฟสีชมพูทั้งหมด แล้วที่เก๋ที่สุดก็คือที่วังที่ Buckingham Palace
ที่บักกิงแฮมเลยเหรอ
สาดไฟสีชมพูใส่เลย
ยิงใส่วังเลยเหรอเฮ้ย่เจ๋งอ่ะ
ใช เก๋มากแล้วก็ยังมีแบบว่าที่โตรอนโตแล้วก็มีหอคอยน่าจะเป็นโซลทาวเวอร์
อืม โอ้
คือยิงจากข้างล่างขึ้นไปอ่ะ
สุดยอด ไปดูแฮชแท็กกันได้นะ
เจ๋งมาก ค่ะ
Light Up the Pink ใช่ไหมครับา
ใช่แล้ว